สรุปข่าวในเดือนมีนานะคะ ปฏิทินการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้พิการหรือผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีเงินเข้าวันไหนเงินได้เท่าไหร่มีอะไรบ้างในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวแจ้งเตือนนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ว่ามีเงินอะไรเข้าบ้าง ในวันที่1เนี่ยนะคะ ก็คือ1มีนาเนี่ยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยก็มีเงินเข้าเป็นปกตินะคะ ได้เงินตรงเนี้ยก็คือ500 บาท ก็เป็นเงินค่าโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถไฟฟ้ารถเมล์รถบขส.ตรงนี้นะคะ 500 บาทไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้ ก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ถึงจะได้วงเงินนี้ แล้วก็วงเงินอีกวงเงินหนึ่งก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เมื่อก่อนเนี่ยเคยได้200 บาท แล้วตอนนี้คือเขาเพิ่มเป็นกำลังซื้อให้อีก200 บาท ฉะนั้นใครเคยได้200 จะได้เป็น400 บาท แล้วเกิดใครเคยได้300 ก็ได้เป็น500 บาทนะคะ สามารถไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ตรงนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนวงเงินค่าการหุงต้มนะคะ 45 บาทต่อ 3 เดือนเนี่ยก็ใช้ได้1ครั้งนะคะ ก็สามารถใช้ได้ไปปกติเลย มาดูรายการต่อไป รายการตรงนี้จะเป็นเงินช่วยเหลืออุดหนุนเด็กนะคะ เงินตรงนี้ในวันที่ 10 มีนาเนี่ยเงินจะเข้าอุดหนุนเด็กนะคะ ก็คือ600 บาทต่อคนต่อเดือนเนี่ยไปจนถึงอายุ 6 ขวบเลยนะคะ ก็จำง่ายๆนะคะ เข้าทุกวันที่ 10 นะคะ ก็แต่เดือนมีนาเนี่ยเข้า 10 แต่เดือนเมษาจะเข้าวันที่ 8 ก็ยังไงเดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งปฏิทินให้ทราบอีกทีหนึ่งว่ามีเงินอะไรบ้าง ถ้าติดวันหยุดวันราชการเขาก็จะปรับเปลี่ยนเพิ่มให้ตรงนี้นะคะสำหรับ เงินอุดหนุนเด็กนะคะ ส่วนเงินต่อไปก็เงินสำหรับผู้พิการในตรงเนี้ย ก็เงินเข้าในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับกลุ่มผู้พิการก็อย่าลืมนะคะไปเช็คเงินกันในวันนี้ก็จะมีเงินเข้าผู้พิการ800นะคะ ตรงนี้ก็เช็คสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ แล้วก็เงินสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเช่นเดียวกันเข้าในวันนี้ 10 มีนาคมนะคะ ก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทตรงเนี้ยเงินเข้าเป็นขั้นบันไดนะคะ เกิดใครมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่อายุท่านนะคะ เกือบจะ 60 บริบูรณ์ ครบ 60 บริบูรณ์แล้วยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ให้ไปลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้ที่มีสิทธิ์ในตรงนี้ เพื่อจะได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้ค่ะ มาดูรายการต่อไปเลยวันที่ 18 สำหรับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้ค่าน้ำค่าไฟนะคะเหมือนเดิม100 200 100 บาท หรือก็315 บาทตรงเนี้ยถ้าท่านใช้200นะคะท่านก็จะได้เงินคืน200สำหรับค่าไฟใช้เท่าไหร่ได้ตามนั้นเลยก็อย่าลืมต้องลงทะเบียนก่อนเงินเหมือนเดิมเงินในวันที่2เงินงวดสุดท้ายก็ เงินผู้พิการตรงนี้นะคะก็ได้เพิ่มอีก200 บาทกดออกมาเงินเป็นเงินสดได้นะคะก็ รายการทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ปุ้ยแจ้งให้ทราบก็มาสรุปสั้นๆง่ายๆเนาะไม่ยืดเยื้อก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับสิทธิ์อย่าลืมใช้สิทธิ์ของท่านกันนะคะถ้ามีข่าวการแจกเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรในตรงนี้ปุ้ยจะมาแจ้งให้ทราบขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงทุกคนค่ะขอบคุณที่มาติดตามรับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ